สวัสดีครับ ผู้ที่ติดตามรับชมรับฟังนะครับ คลิปของช่องนี้นะครับ ช่องทุกวันคือโอกาสนะครับ อย่าลืมครับ ถ้าชอบคลิปของผมนะ ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้ผมด้วยนะ ก่อนจะเข้ามาดูคลิปข้างในครับ ผมฝากคำย้ำเตือนนิดนึงก่อนนะว่า ผมไม่สนับสนุนนะครับ ให้เล่นการพนันนะ และข้างในนี้ไม่มีการแจกสูตรใดๆทั้งสิ้นนะครับ ทุกทุกๆตัวเลขของผมเนี่ยเป็นตัวเลขที่ผมคิดขึ้นเองนะครับ คิดวิเคราะห์ของผมเองนะ เป็นความคิดเห็นส่วนตัวของผมนะ ผมต้องการให้ทุกคนรับชมด้วยความบันเทิงเท่านั้นนะ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วย ยังไงก็ตาม ถ้าคนที่เพิ่งเข้ามาดูครั้งแรก ดูเสร็จแล้ว ถ้าถูกใจกดติดตามกันหน่อยนะครับ เอาละ เรามาดูในส่วนของเมื่อวันก่อนวันที่ สิบห้า นะครับสำหรับการประกาศผลนะของวันที่ สิบห้า เลขมงคลลาวนะ คลิปนี้เป็นเลขมงคลลาวนะครับ ผลออกมาเป็นยังไงบ้างนะครับ เมื่อวันก่อนผลออกมานะครับสำหรับลาวปกติไม่มีอะไรมากครับ สามสองเก้า ครับ สี่สาม นะ ผมให้เลขเด่นไว้จะเป็น สามสี่ห้าแปด นะ เลขดับหรือเลขเน่าที่ผมไม่ควรไปมองคือเลขเก้า หลังจากนั้นผมก็จะประกบคู่ให้ครับว่าจะเฮ้ยมองว่าตัวไหนควรจะเอามาคู่กัน เอาละ เรามาดูส่วนของเลขดับกันก่อนดีกว่าไหม สามสองเก้า เลขดับเป็นไงครับ ไปโดนเก้าหลักหน่วยนะเก้าหลักหน่วย ซึ่งเป็นหลักที่ผมมองว่าไม่ควรโดน ไม่ควรเกิดขึ้น ซึ่งผมมองว่ามันทำให้เลขผมป่วนหมดเลย ซึ่ง สามสองเก้า ก็ทำให้ผมป่วนไปหมดเลยนะ เพราะจะเห็นไหมว่าผมมองว่าเลขสองอะควรประกบ เห็นไหมแต่ผมไม่ได้ประกบ หรือมีเลขเด่นเป็นเลขเก้าเลย เห็นไหมครับ เนี่ยทำให้ผมพลาดนะ โอเค แต่อย่างไรก็ตามแต่มาดูครับ มาดูในส่วนของล่างนะ ล่างเห็นได้ชัดครับว่าเกิดความมงคลนะครับ เกิดความมงคลนะครับ ผมบอกเลยว่าผมจะมีทุกงวดนะครับ เห็นไหม ผมมงคลสีเขียวนะครับ เข้าทุกดอกนะครับ นั่นหมายความว่าผมอยากให้ทุกคนเกิดความมงคลจริงนะครับ มีการบอกต่อบอกแชร์นะครับ หรือกดติดตามไว้เป็นกำลังใจให้ผมหน่อยเถอะครับนะ ถัดมาครับมาดูของส่วนซุปเปอร์ครับซุปเปอร์บอก สามแปดสามหนึ่งสาม ครับ สามแปดสามหนึ่งสาม ผมบอกเลยทั้งบนทั้งล่างเนี่ยนะครับ ทั้งปกติและซุปเปอร์มีเลขสามหมดเลยเห็นไหมเห็นไหมเกิดอะไรขึ้น เลขมงคลเด่นของผมผมชี้ชัดเลยว่ามาแน่นอนนะครับ มีเห็นแน่นอน แล้วก็โผล่มาจริงๆซึ่งมาดูเลขดับครับ เลขดับเป็นไง ดับสนิทครับ เพราะฉะนั้นผมบอกแล้วว่าเลขเน่าไม่มาเกิดแน่นอน ใครไปซุปเปอร์ เกิดความมงคลสำหรับเลขดับก่อนแล้ว ไม่มองมัน คราวนี้ถัดมาเห็นเลยไหมครับ แปดสาม เห็นไหม เห็นไหมครับ แปดสาม สามแปดสาม นะครับ สามแปดสาม นะ เห็นเห็นชัดๆกันไปนะ สามแปด นะ สามไม้เห็น และอะไรจบไหม ไม่จบครับ ความเฮงความปังมันจบที่ไหนล่ะ ความเฮงความปังมันจบที่ไหนครับ เห็นไหมครับ หนึ่งสามสามหนึ่ง อืมสามเบิ้ลไปอีกทีเป็นไง มันมาทุกทุกดอกจริงๆเลขมงคลลาวฮอตฮิตมาก คลิปผมของผมช่องผมเลขมงคลลาวมาฮอตที่สุดนะครับ มีผู้ติดตามเยอะมากเพราะฉะนั้นผมฝากกดติดตามแล้ว ดูไว้เลยกดกระดิ่งแจ้งแจ้งเตือนไปเลยไม่พลาดคลิปใหม่ๆเอาละ ไม่พูดพร่ำทำเพลงครับผมเชื่อว่าทุกคนรออยู่นะ ผมย้ายมาเป็นแนวนอนดีไหมอ่าปรับทริคปรับอะไรกันหน่อย วิเคราะห์ เลข มงคล ลาวครับประจำวันที่เท่าไหร่ครับวันที่สิบเจ็ดครับ ศูนย์หกครับ สองห้าหกห้าครับ เลขเน่าครับ หรือหลายๆคนมักเรียกว่าเลขดับนะครับ หลักหน่วยครับ หลักสิบ แล้วก็หลักร้อย นะ ถัดมาครับ วงกลมเทพครับ สี่จตุรทิศ ผมมองเลขมงคล นะครับ ไว้ดังนี้ครับ หนึ่งครับ แล้วก็ตามด้วย สองครับ สามครับและสี่ครับ ง่ายๆครับ รอบหน้าจะมาแนวต่ำๆเชิงแนวมีหนึ่ง สอง สาม สี่ให้ได้เห็นกันเอามาจับคู่กันส่วนเลขเน่าที่ผมมองนะครับไม่ต้องไปสนใจมันก่อนเลยคือเจ็ดครับ ผมมองเจ็ดสูงเนี่ยหรือเล้งสูงเนี่ยไม่ต้องไปมองมันมากสำหรับเลขเจ็ดนะแต่เลขประกบผมผมบอกก่อน เลขประกบของผม ฉีกแนวครับเลขประกบผมดันให้มาประกบสูงไว้ก่อนครับ หนึ่ง แปด สอง แปด สาม แปดและสี่ แปดครับ ถัดมาครับสอง เก้าครับ ต้องหนึ่ง เก้าก่อนเนอะอ่าโอเค อ่า ฟึบ นี่ หนึ่ง เก้าครับสอง เก้าและสาม เก้าตบท้ายด้วยสี่ เก้าครับ อ่า และตัวสุดท้ายครับทะลุไปเลยครับหนึ่ง ศูนย์ครับสอง ศูนย์ สาม ศูนย์และสี่ ศูนย์ครับ เอาละครับ ผลปกติและซุปเปอร์แคปได้แคปเก็บไว้เลยครับ นี่คือเลขมงคล ลาวประจำวันที่สิบเจ็ดที่ผมทำการวิเคราะห์ให้กับ ผู้ที่ดูหรือผู้ที่ติดตามคลิปของผมอยู่ ไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้นผมขอให้ทุกคนเปิดโอกาสไว้ก่อนครับ ถ้าคุณไม่คิดจะเปิดโอกาสคุณยากที่จะได้โอกาสครับ ความเฮงๆความปังๆจะเกิดขึ้นกับคนที่ดูคลิปนี้ฝากกดติดตาม บอกต่อครับ มันปังอย่างที่คุณเห็นจริงๆเอาละครับ คลิปนี้จบแต่เพียงเท่านี้ครับสวัสดีครับ